สวัสดีค่ะ เมย์ Infinity มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเรื่องการล้างค่ะ ล้างจะทำไง ล้างจะทำความสะอาดคุณผู้หญิงนะคะ ต้องระมัดระวังตัวเองหน่อยนะคะ เวลาแต่งหน้าทาแก้มปัดตานะคะ พู่กันเนี่ย พู่กันนะคะ เนี่ย แห้งนะคะ สกปรกนะคะ ต้องทำอย่างน้อยนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะ สองครั้งต่ออาทิตย์หรือ3ครั้งต่ออาทิตย์ดีเลยค่ะ เพราะว่าแล้วแบคทีเรียอยู่ในนี้นะคะ หรือตอนที่เราเวลาเหงื่อออกล่ะ เราก็ไปแต่งใหม่ใช่ไหมปัดไปปัดมาไอ้ตัวนี้เนี่ยเรามองไม่เห็นค่ะ ว่ามีคราบหรือสิ่งสกปรกอะไรแบคทีเรียเยอะแยะเลยค่ะ เรามองไม่เห็นต้องเน้นด้วยนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วนะ หน้าตาเสีย บูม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 รักษายากค่ะ โอ้โห ถ้าเสียแล้วเนี่ย หมดเงินรักษาไปหาหมอ โอเค ไม่หายสักที เป็นแล้วเป็นอีก เพราะว่าเราไม่ดูแลสุขภาพของเราว่า มันเกิดมาจากไหนเอ่ย ทำไมสิวขึ้น ทำไมมันเป็นผื่น ทำไมมันคันจังเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ไปหรือเปล่า เรามันไม่ใช่นะคะ ไปตินู่นตินี่ ลืมไปเลยคุณผู้หญิงคะ เนี่ยนะคะสำคัญเลยแอนห้ามให้ใครใช้เด็ดขาด ห้ามให้ใช้รวมกันกับคนอื่นเด็ดขาด ถ้าเขาเป็นโรคผิวหนังหรือโรคเชื้อรานะคะ ก็เอามาติดเราได้ ห้ามเลยนะคะ ของส่วนตัวค่ะ ใช้ได้แค่คนเดียวนะคะ ถ้าใครก็เพื่อนจะถาม ฉันขอใช้หน่อยได้ไหม No ฉันขอใช้หน่อย No can't share โอเค ห้ามแชร์นะคะ I'm sorry can't share you have to have your own ต้องมีของใครของมันนะคะและนี่เรื่องของผิวพรรณคุณผู้หญิงอย่าลืมนะคะจำไว้ด้วยนะคะ ต้องสะอาดไว้ก่อน คลาสสิกสะอาด fantastic มาตรงนี้นะคะ มาดูนะคะว่าการล้างหรือทำความสะอาดพู่กันตัวนี้อย่างนี้เป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลย
นะคะ เดี๋ยวปรับภาพจอลง โอเค นี่มาดูนะคะ เห็นชัดหรือยังเอ่ย นี่นะคะ จะมีเมสันจานะคะ ถ้วยอะไรก็ได้ เป็นถ้วยแก้วนะคะ ก็เอามาไว้ตรงนี้เลย แล้วก็เมย์ก็จะมีมะนาวนะคะ จะเป็นเหลืองเป็นเขียวก็ได้ ขอให้มีรสเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าฤทธิ์ของมะนาวเนี่ย มันจะกัดสิ่งสกปรก แล้วก็ให้หลุดจากหรือว่าให้หลุดจากไอ้ขนแปรงเนี่ยนะคะ มันฆ่าได้แค่แบคทีเรียด้วย นะคะ เอาไปล้างจานก็ได้นะ น้ำมะนาว มีคุณสมบัติหลายอย่าง เอาไปทำกับข้าวก็ได้ ล้างมือก็ได้ ล้างจานก็ได้ ทำสปาก็ได้ เอามาล้างพู่กันก็ได้ค่ะ น้ำมะนาวเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นน้ำมะนาวอะไรก็ช่างเขียวหรือเหลืองก็ช่างทำได้หมดค่ะ อันนี้แอลกอฮอล์นะคะก็สำคัญเพราะแอลกอฮอล์นี่ฆ่าเชื้อได้ ฆ่าแบคทีเรียได้เห็นไหม 69% นู่นเลย หาซื้อได้ก็หาซื้อนะคะโควิด -19 มาคราวนี้วิ่งหาแอลกอฮอล์กันอุตลุดเลย หาซื้อที่ไหนไม่ได้ โอ้ย sorry for everybody แต่ว่าให้กำลังใจหน่อยนะคะ ให้กำลังใจด้วยว่า ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ก็ มีหลายๆอย่างที่เราทำได้ เดี๋ยวจะบอกกับคลิปหน้านะคะ ถ้าเราหาแอลกอฮอล์ตัวนี้ไม่ได้ทำยังไงเอ่ย เดี๋ยวจะมีการแนะนำมาคลิปต่อไปนะคะ อันนี้เอาคลิปนี้ไปก่อนนะคะ โอเค อันดับแรก เนี่ย เรา เทแอลกอฮอล์ไปเลย นะคะ เนี่ยแค่นี้โอเค ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แบะแบะลงไปแบะแบะเนี่ยทำเงี้ย จุ่ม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  1 2 3นะคะ เห็นไหม น้ำสกปรกมันก็ออกมาละ จุ่มไปเรื่อยๆนะคะ จุ่มไปจุ่มไป แล้วก็ จุ่มไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ อ่ะแช่ไว้อย่างนี้นะ แช่ไว้อย่างเงี้ย อยากกวนก็กวนไป พอเสร็จแล้วนะคะ 1-2 นาทีแล้วนะ อ่ะ บีบมา แล้วก็ เอาน้ำตัวนี้แหละ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาถ้วยมาใหม่ แล้วทีนี้ก็ มาเปลี่ยนถ้วยค่ะ เปลี่ยนถ้วยตัวนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวต้องเราเอา เดี๋ยวทำตามสเต็ปก่อน เอาตัวนี้มาวางนะคะ นะ บีบน้ำมะนาวใส่เลยนะคะ นะ อันเนี้ย ต้องฆ่าเชื้อโรคด้วย ทำไป กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ถ้ามีโรคยิ่งตอนนี้นะ โควิด -19 มาด้วยอะไรก็ต้องระมัดระวังไปหมดเลย ทำอะไรได้ที่ว่ารักษาตัวเอง ได้ก็ทำไปเลยนะคะ อย่าประมาทนะคะ ถ้าเป็นแล้วไม่หายหรือหายยากนะคะ ถึงเสียชีวิตได้นะ นะ กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ แช่ไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ แช่ไว้2 นาทีก่อนนะ
พอได้2 นาทีแล้วนะคะ อันนี้น้ำอุ่นนะคะ เอามาล้างพู่กันนะคะ เอามาจุ่มลงเนี่ย เสร็จแล้วเพราะว่าน้ำที่เรา บีบน้ำมะนาวไปมันจะกัด เชื้อโรคสิ่งสกปรกออกมาแล้วทีนี้เราทำให้สะอาดค่ะ อันนี้คือล้างพู่กันนะคะ อันนี้น้ำอุ่นนะคะ3 step ค่ะ อันนี้เรื่องไม่ใช่เล่นๆนะคะ คุณผู้หญิงอย่ามองข้ามนะคะ เพราะว่าอันนี้สุขภาพของคุณผู้หญิงแล้วผิวพรรณด้วยเป็นสิว ขุมขนรูอุดตันเข้าไปนะ แล้วทีนี้ก็ทำไงล่ะคุณผู้ชายมองหน้าไม่ได้เลย คุณไปทำอะไรมาทำไมหน้าคุณเป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยค่ะ เปล่านะคะล้อเล่น อันนี้ก็ ไม่ใช่มีพูดเล่นนะคะ แต่อยากให้คุณผู้หญิงรักษาสุขภาพตัวเอง ให้ดี อันนี้ติดต่อเป็นมีโรค เป็นการติดต่อโรคชนิดหนึ่ง ถ้าคุณผู้หญิงไม่ทำนะคะ ต้องทำ คนอื่นนะมองข้ามมองไม่ถึงไอ้ที่เราใช้ตลอดเนี่ย วันละ2 ครั้งเนี่ย โอ้ตัวการเลย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเอา paper towel นะคะ อันนี้นะคะ มา ซับให้แห้ง แล้วก็เอาพู่กันเนี้ยไปตากแดดนะคะ หรือเอาทิ้งไว้ ไปตากแดด นะคะ ไปตากแดดให้แห้ง อันนี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ จากการล้างแอลกอฮอล์ล้างน้ำมะนาวขั้นตอนที่2แล้วมาล้างน้ำใหม่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวปล่อยให้แห้งก็ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมทำวันละอ๋อ no อาทิตย์ละ2หรือ3ครั้งได้นะคะ ถ้าไม่ว่างจริงๆก็อาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็โอเค แต่ว่าของเมย์เนี่ย ตั้งแต่แต่งหน้าทาปากมาเนี่ย ก็ อาทิตย์หนึ่งของเมย์ทำวันละ3อาทิตย์ละ3ครั้ง ง่ายๆแป๊บเดียวทำแล้วก็ตากแดด แล้วก็เราไม่ใช่มีแค่อันเดียวนะ เรามีตัวสำรอง ใช้ตัวนี้ไม่ได้ก็ไปใช้ตัวอื่น แปรงนี่ไม่แพงนะคะ ถูกๆเองหาซื้อตามร้านขายยา โอ๊ย ไม่ใช่ ร้านขายพู่กัน โอ๊ย ไม่ใช่ โอ้ ร้านขายที่แต่งหน้านะคะ หาได้ง่ายมากมาย ซื้อตาม เว็บไซต์ออนไลน์ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เมย์ก็จะเอาไปตากก่อนนะคะ เดี๋ยว เอาวางไว้ เอาไปตากก่อนนะคะ โอเคค่ะ พี่น้องๆ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ก็ กดไลค์ กด Subscribe and thumbs up นะคะ กดกระดิ่งด้วยอย่าลืมค่ะ วันหน้าวันหลังเดี๋ยวเมย์จะเอาคลิปดีๆมาให้ดูมาทำให้เห็นให้รู้ใหม่ค่ะนะคะ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ